ท่ามกลางเบรุตที่โกลาหลในประเทศที่เศรษฐกิจล่มสลาย และเสียงระเบิดที่ไม่เคยเงียบจริงแม้แต่วินาทีเดียว จู่ๆก็มีคำประกาศหนึ่งดังขึ้นราวกับฟ้าผ่า กลางตะวันออกกลาง เจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านยืนอยู่บนแผ่นดินเลบานอน มองตรงไปยังพรมแดนอิสราเอล และกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ถ้าอิสราเอลก้าวมาอีกเพียงหนึ่งก้าวอิหร่านจะตอบโต้ทันที สายด่วนการทูตเริ่มร้อนระอุคำถามเดียวคือ นี่เป็นเพียงคำเตือน หรือเป็นประกายไฟของสงครามครั้งใหม่ เลบานอนอ่อนแอมายาวนาน ฮิสบอลเลาะห์ยังคงเคลื่อนไหวในเงามืด และอิสราเอลไม่เคยอยู่นิ่ง แล้วทำไมอิหร่านถึงเลือก เวลานี้และสถานที่นี้ เพื่อกล่าวประโยคที่อาจเปลี่ยนสมการทั้งภูมิภาค เบื้องหลังถ้อยแถลงที่ดูเรียบง่าย คือกระดานอำนาจที่กำลังขยับครั้งใหญ่ และเมื่อหนึ่งในประเทศทรงอิทธิพลที่สุดของตะวันออกกลางออกมาท้าทายอย่างเปิดเผยติดพรมแดนอิสราเอล โลกย่อมไม่อาจนิ่งเฉยได้ หลังคำประกาศแข็งกร้าวนั้น ไฟความตึงเครียดในตะวันออกกลางเหมือนถูกเร่งระดับขึ้นทันที ราคาน้ำมันผันผวน สัญญาซื้อขายล่วงหน้าเด้งขึ้นเพียงเพราะหนึ่งประโยค สายด่วนระหว่างวอชิงตัน เทลอาวีฟ เตหะราน และเบรุตเปิดต่อเนื่องตลอดทั้งคืน หน่วยข่าวกรองในภูมิภาคสรุปสถานการณ์ด้วยคำสั้นๆ ตึงเหมือนสายพิณ รอแค่ประกายเดียว สิ่งที่สร้างความตกตะลึงคือ อิหร่านไม่ได้พูดจากเตหะราน ไม่ได้พูดในเวทีการทูตที่ปลอดภัย แต่เลือกพูดจากเลบานอน ดินแดนที่อิสราเอลมองว่าเป็นแนวรบเหนือที่อันตรายที่สุด นี่ไม่ใช่คำเตือนธรรมดา แต่คือข้อความที่เหมือนถูกส่งตรงเข้าสู่ห้องยุทธการของอิสราเอล เรายืนอยู่ในสนามของพวกคุณแล้ว ปฏิกิริยาตอบโต้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง กองทัพอากาศอิสราเอลได้เพิ่มระดับการโจมตีลึกเข้าไปในเลบานอน มุ่งเป้ากลุ่มที่เชื่อมโยงกับฮิสบอลเลาะห์ทุกเสียงระเบิดไม่ใช่แค่เสียงสงคราม แต่คือการประกาศว่าอิสราเอลจะไม่ยอมให้ใครท้าทาย โดยไม่ตอบกลับที่วอชิงตัน ที่ปรึกษาความมั่นคงของสหรัฐ ประชุมด่วนกับชาติพันธมิตรยุโรป หารือสถานการณ์เลวร้ายที่สุด ถ้ากาซา เลบานอน และอิหร่านปะทุพร้อมกัน ระเบียบความมั่นคงตะวันออกกลางจะมุ่งไปที่ใด แหล่งข่าวด้านข่าวกรองถึงกับเรียกคำประกาศของอิหร่านว่าคำประกาศสงครามแบบหนุ่ม ไม่ใช่สงครามโดยตรง แต่เพียงพอจะผลักทุกฝ่ายไปถึงขอบเหว แล้วทำไมอิหร่านเลือกเวลานี้ เลือกเลบานอน ชาติที่อ่อนล้าเป็นเวทีส่งสารคำตอบอยู่ในประวัติศาสตร์ความเป็นศัตรูที่สั่งสมมากว่าครึ่งศตวรรษ เพื่อเข้าใจว่าทำไมคำประกาศหนึ่งในเลบานอนถึงเขย่าทั้งภูมิภาค เราต้องย้อนกลับไปในอดีต และที่นั่นมีความจริงที่หลายคนคาดไม่ถึง ก่อนปี 1979 อิหร่านเคยเป็นพันธมิตรของอิสราเอล ใช่ ประเทศที่วันนี้ประกาศว่าจะลบอิสราเอลออกจากแผนที่ เคยร่วมมือทางข่าวกรอง ซื้อขายอาวุธ และเป็นหุ้นส่วนด้านความมั่นคงกับอิสราเอล แต่วิกฤตทุกอย่างเปลี่ยนในพริบตา เมื่อการปฏิวัติอิสลามปี 1979 ปะทุขึ้น ราชวงศ์ที่ฝักใฝ่ตะวันตกถูกโค่นล้ม และอิหร่านใหม่ก็ถือกำเนิดพร้อมอุดมการณ์ต่อต้านตะวันตก และอิสราเอลกลายเป็นสัญลักษณ์ของศัตรู จากพันธมิตร กลายเป็นศัตรูเบอร์หนึ่งภายในเวลาไม่กี่เดือน หนึ่งในจุดพลิกผันประวัติศาสตร์ที่หายาก แม้ไม่มีพรมแดนติดกันไม่แย่งดินแดนกัน แต่กว่า 40 ปี อิหร่านและอิสราเอลอยู่หลังแทบทุกความขัดแย้งใหญ่ในตะวันออกกลาง เลบานอน ซีเรีย กาซา อิรัก รวมถึงเยเมน ทุกรอบที่อิสราเอลเคลื่อนไหว อิหร่านตอบสนอง และเมื่ออิหร่านขยายอิทธิพล อิสราเอลมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อการอยู่รอดของตน ก่อนแตกหัก อิสราเอลเคยช่วยอิหร่านจัดซื้ออาวุธเพื่อต่อสู้กับสหภาพโซเวียตและอิรัก วันนี้ทั้งสองฝ่ายกลับอยู่ห่างจากสงครามเพียงก้าวเดียว นี่คือความย้อนแย้งของตะวันออกกลาง และจากความเป็นศัตรูนี้เองทำให้เกิดยุทธศาสตร์ที่อิหร่านใช้มาตลอดหลายทศวรรษ โดยไม่ต้องยิงปืนเองแม้แต่นัดเดียว สงครามตัวแทน ซึ่งเป็นหัวใจของบทที่ 3 เมื่ออิหร่านไม่อาจปะทะกับอิสราเอลโดยตรงได้ พวกเขาจึงใช้คนอื่นต่อสู้แทน นี่คือสิ่งที่ทำให้ยุทธศาสตร์ของเตหะรานอันตรายที่สุดตลอด 40 ปี อิหร่านได้สร้างเครือข่ายกองกำลังตัวแทนจากอิรัก ซีเรีย เลบานอน ไปจนถึงกาซา เป็นวงล้อมอิทธิพล ที่สามารถกดดันอิสราเอลจากแทบทุกทิศ เพียงมองพรมแดนอิสราเอล คุณจะเห็นกลุ่มที่หนุนหลังอิหร่านล้อมรอบอย่างชัดเจน เลบานอนมีฮิสบอลเลาะห์กาซามีฮามาส และอิสลามิกยิฮาด ซีเรียมีฝ่ายติดอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากเตหะราน อิรักมีมิลิเตียชีอะห์ที่อิหร่านฝึกและติดอาวุธ นี่ไม่ใช่แค่กลุ่มติดอาวุธ แต่มันคือท่ายุทธศาสตร์ของอิหร่านในเกมระยะยาว สิ่งที่อิหร่านเข้าใจดีคือ การปะทะโดยตรงกับอิสราเอลคือการฆ่าตัวตาย แต่ใช้กองกำลังตัวแทนไม่ใช่ เมื่อฮิสบอลเลาะห์ยิงจรวด โลกเห็นว่าเลบานอนยิง not อิหร่าน เมื่อฮามาสเคลื่อนไหว โลกมองไปที่กาซา not เตหะราน นี่ทำให้อิหร่านกดดันได้ โดยยังปฏิเสธความเกี่ยวข้องได้ วงการข่าวกรองมีคำกล่าวว่า เพียงคำสั่งเดียวจากอิหร่าน ชายแดนอิสราเอลสามารถลุกเป็นไฟใน 15 นาที และนี่ไม่ใช่คำพูดเกินจริง ฮิสบอลเลาะห์มีจรวดนับหลายหมื่น กาซาเปิดแนวรบใต้ ซีเรียยิงเข้าสู่โกแลน เลบานอนกลายเป็นสมรภูมิแทนสงครามอิหร่านอิสราเอล โดยไม่ตั้งใจ จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมทุกครั้งที่อิหร่านอิสราเอลตึงเครียด โลกจะมองไปที่เลบานอนก่อนเสมอ หลังคำท้าทายของอิหร่าน ปฏิบัติการตอบโต้ของอิสราเอลเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เครื่องบินรบโจมตีลึกในเลบานอน แม้กระทั่งใกล้เขตของสหประชาชาติ ภาพจากพื้นที่จริงถูกเผยแพร่เร็วราวไฟลามทุ่ง บ้านเรือนพังถล่ม ควันดำพวยพุ่ง ประชาชนหนีตายอย่างตื่นตระหนก ทำให้ความโกรธของประชาคมโลกเพิ่มขึ้นทันที ยอดผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทุกตัวเลขผลักความตึงเครียดเข้าใกล้สงคราม ประชาชนในเบรุตกล่าวว่า พวกเขาไม่ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยอีกต่อไป มีแต่เสียงหัวใจเต้นแรงเพราะกลัวสงครามจะเริ่มจริง อิหร่านประกาศส่งนายพลระดับสูงไปเลบานอนเพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังการโจมตีไม่มีใครเชื่อว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญ นักวิเคราะห์มองว่ามันคือสัญญาณว่าเตหะรานก้าวเข้าสู่กระดานใหม่ และต้องการให้เทลอาวีฟรู้เรื่องนี้ ในบรรยากาศแบบนั้นมีคำหนึ่งที่ผู้เชี่ยวชาญใช้บ่อยที่สุด จากตรงนี้สงครามอาจปะทุได้จากความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว วงจรการตอบโต้ได้เริ่มขึ้นแล้ว และเมื่ออิสราเอล อิหร่าน และฮิสบอลเลาะห์เดินอยู่บนเส้นด้ายเส้นเดียวกัน ทุกสายตาจึงหันไปยังผู้เล่นที่ทรงพลังที่สุดในเงามืดของเลบานอน ฮิสบอลเลาะห์ซึ่งเป็นหัวใจของบทที่ 5 เพื่อเข้าใจว่าทำไมเลบานอนจึงอยู่บนปากเหวเสมอ เมื่ออิหร่านและอิสราเอลตึงเครียด เราต้องมองไปที่ฮิสบอลเลาะห์ไม่ใช่แค่กองกำลังติดอาวุธ แต่คือโครงสร้างอำนาจคู่ขนาน เป็นองค์กรการเมืองทหารสังคมที่ทำงานเกือบอิสระจากรัฐบาลเลบานอน ฮิสบอลเลาะห์มีกำลังทางทหารมากกว่าประเทศอาหรับขนาดเล็กหลายประเทศ มีคลังจรวดขนาดมหึมา หน่วยรบพิเศษที่ได้รับการฝึกอย่างดี และเครือข่ายอุโมงค์ยาวหลายร้อยกิโลเมตรตามพรมแดนอิสราเอล นี่คือกองทัพเอกชนที่แข็งแกร่งที่สุดในตะวันออกกลาง แต่เรื่องไม่ได้จบที่การทหาร ฮิสบอลเลาะห์มีโรงเรียนของตัวเอง โรงพยาบาลของตัวเอง สถานีโทรทัศน์ของตัวเอง และมีตัวแทนในรัฐสภาและคณะรัฐมนตรีของเลบานอน เป็นรัฐหนึ่งภายในรัฐหนึ่ง ซึ่งทำให้เลบานอนแตกแยกลึก บางคนเห็นว่าฮิสบอลเลาะห์คือผู้พิทักษ์ชาติ อีกฝ่ายเห็นว่าพวกเขาคือต้นเหตุที่ลากประเทศเข้าสู่สงครามไม่รู้จบ ความสามารถในการโจมตีของฮิสบอลเลาะห์นั้นนาวิกโยธิน และผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารประเมินว่า กลุ่มนี้สามารถยิงจรวดใส่อิสราเอลได้หลายหมื่นลูกภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง สร้างแรงกดดันที่แม้แต่ระบบป้องกันไอรอนโดมยังรับมือได้ลำบาก นี่คือเหตุผลที่อิสราเอลต้องตรึงกองกำลังทางทหารประมาณ1 ใน 3ไว้ทางตอนเหนือเสมอ แม้ในขณะที่กำลังยุ่งกับกาซาหรือสมรภูมิอื่นก็ตาม และจากตรงนี้เองประโยคสำคัญที่สุดของบทนี้ดังก้องขึ้น ราวคำเตือนว่า ถ้าฮิสบอลเลาะห์เข้าสู่สมรภูมิ อิสราเอลจะถูกบังคับให้รบสองด้านพร้อมกัน ด้านใต้กับกาซาและด้านเหนือกับเลบานอน นี่คือฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดสำหรับอิสราเอลในทุกความขัดแย้ง ด้วยเหตุนี้ทุกก้าวเดินของฮิสบอลเลาะห์จึงถูกจับตาอย่างใกล้ชิด และเพื่อเข้าใจบทบาทของพวกเขาอย่างลึกซึ้ง เราต้องย้อนกลับไปยังคำถามใหญ่ อิหร่านต้องการฮิสบอลเลาะห์มากแค่ไหน หากต้องการเข้าใจพลังที่แท้จริงของอิหร่านในเกมปะทะกับอิสราเอล เราไม่อาจมองแค่กองทัพอิหร่าน สิ่งที่เตหะรานถืออยู่ในมือ และทำให้ทั้งภูมิภาคต้องเกรงใจ คือฮิสบอลเลาะห์กลุ่มนี้ไม่ใช่แค่พันธมิตร แต่คือโล่ป้องกันแขนขาที่ยื่นออกไป และเป็นเครื่องมือข่มขู่เชิงยุทธศาสตร์ ที่อิหร่านไม่อาจสร้างขึ้นเองตามลำพัง หากฮิสบอลเลาะห์โจมตีอิสราเอล อิหร่านจะได้ผลลัพธ์ของการกดดันระดับสูงสุด โดยไม่ต้องยิงเองแม้แต่นัดเดียว อิหร่านหลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรง หลบเลี่ยงการถูกตอบโต้แบบจัดเต็ม แต่ยังทำให้อิสราเอลต้องตึงเครียดบนสองแนวรบ นี่คืองานศิลปะของสงครามทางอ้อม ที่เตหะรานใช้มาหลายทศวรรษ ฮิสบอลเลาะห์ช่วยให้อิหร่านทำในสิ่งที่ทุกประเทศอยากทำ แต่ไม่ใช่ทุกประเทศจะทำได้ นั่นคือย้ายสนามรบออกนอกพรมแดนของตัวเอง เตหะรานเปลี่ยนเลบานอนให้กลายเป็นเขตกันชนเชิงยุทธศาสตร์ ทุกแรงกดดันถูกดันไปที่นั่น แทนที่จะไหลเข้าดินแดนอิหร่าน ดังนั้นทุกครั้งที่ความขัดแย้งปะทุขึ้น ผู้ที่รับเคราะห์ก่อน กลับกลายเป็นเลบานอน ไม่ใช่อิหร่าน ฮิสบอลเลาะห์จึงถูกเปรียบว่าเป็นศักยภาพการข่มขู่เชิงนิวเคลียร์ของอิหร่าน ไม่ใช่นิวเคลียร์ในความหมายของอาวุธ แต่เป็นนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ แค่มีอยู่ แค่มีศักยภาพจะโจมตี ก็เพียงพอจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าขยับเกินเส้น ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งเคยกล่าวว่า อิหร่านไม่จำเป็นต้องมีขีปนาวุธพิสัยไกล เพื่อข่มขู่อิสราเอล พวกเขามีฮิสบอลเลาะห์ก็เพียงพอแล้ว และคำพูดนี้สะท้อนความจริงอย่างชัดเจน ฮิสบอลเลาะห์คือตัวแปรที่คาดเดาไม่ได้ เพียงแค่คำสั่งเดียวจากเตหะราน ชายแดนเหนือของอิสราเอลก็สามารถลุกเป็นไฟด้วยจรวดนับไม่ถ้วน ดังนั้นเมื่ออิหร่านส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงไปเลบานอนทันทีหลังการโจมตีทางอากาศของอิสราเอล นั่นไม่ใช่แค่การส่งคำเตือน แต่คือการส่งข้อความว่าฮิสบอลเลาะห์ยังอยู่ที่นั่นอย่างพร้อม และอิหร่านสามารถกดปุ่มได้ทุกเมื่อ จากจุดนี้เป็นต้นไป เรื่องราวก็ก้าวเข้าสู่ระดับใหม่ที่ปฏิกิริยาของอิสราเอล อิหร่าน สหรัฐ และประเทศรอบข้าง เริ่มปะทะกันโดยตรง หลังจากเหตุการณ์ถาโถมอย่างต่อเนื่อง โลกได้เข้าสู่สภาวะที่นักวิเคราะห์เรียกว่า วงจรการยกระดับความตึงเครียดที่ไม่มีใครควบคุมได้ ทุกฝ่ายต่างส่งสัญญาณของตนเอง และแต่ละสัญญาณก็ผลักระดับความตึงเครียดขึ้นไปอีกขั้น อิสราเอลประกาศอย่างตรงไปตรงมาว่า ถ้าจำเป็นเราจะขยายปฏิบัติการทางทหาร ไม่มีการอ้อมค้อม ไม่มีคำปลอบ ไม่มีภาษาการทูตสวยหรู นี่คือถ้อยแถลงว่าอิสราเอลพร้อมจะเดินหน้าเต็มที่ หากรู้สึกถูกคุกคามสำหรับประเทศที่มองความมั่นคงเป็นเส้นแดงสูงสุด คำประกาศนี้มีน้ำหนักเทียบเท่าคำเตือนขั้นสุด ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาอิหร่านออกมาพูดว่า เราไม่ต้องการสงคราม แต่ถ้าถูกบีบ เราจะตอบโต้ เป็นประโยคที่มีสองด้าน นุ่มในครึ่งแรก แข็งกร้าวในครึ่งหลัง และความขัดแย้งอย่างจงใจนี้เอง ที่ทำให้ทั้งภูมิภาคต้องตั้งคำถามว่า อิหร่านเตรียมตัวไปไกลถึงระดับไหนและกันแน่ ขณะที่ฮิสบอลเลาะห์เลือกใช้ถ้อยคำชัดเจนที่สุด พวกเขาจะไม่ยอมปลดอาวุธคำประกาศสั้นๆ แต่อัดแน่นไปด้วยสารว่า พวกเขายังคงพร้อมจะรบทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเผชิญแรงกดดันจากในประเทศหรือนอกประเทศก็ตาม สหรัฐทอก้าวเข้าสู่ฉากด้วยท่าทีที่คุ้นเคย เตือนอิหร่านไม่ให้ยกระดับความขัดแย้ง แต่ในเวลาเดียวกัน ก็ย้ำคำมั่นว่าจะสนับสนุนอิสราเอลต่อไป สิ่งนี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าวอชิงตันจะสามารถหยุดยั้งสงครามไม่ให้ลุกลามได้จริงหรือไม่ หรือในท้ายที่สุด การสนับสนุนของสหรัฐจะยิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้น องค์การสหประชาชาติออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่าย อดกลั้น แต่เสียงเรียกร้องนั้นแทบไม่มีน้ำหนัก ในภูมิภาคที่กระสุนและขีปนาวุธ มีพลังมากกว่ามติและถ้อยแถลง เสียงของอิหร่านจึงฟังดูคล้ายเสียงสะท้อนเบาๆกลางทะเลทลาย ในฉากหลังเช่นนี้ สภาพจิตวิทยาของทุกฝ่ายเปรียบเสมือนสะพานแขวนที่ไหวแรงกลางพายุ ไม่มีใครอยากตกลงไป แต่ก็ไม่มีฝ่ายใดยอมถอยหลัง นั่นเองคือสิ่งที่ทำให้ตะวันออกกลางขยับเข้าใกล้จุดแตกหักครั้งใหม่อย่างน่ากังวล เมื่อความตึงเครียดสูงถึงระดับนี้คำถามสำคัญจึงไม่ใช่แค่ว่าทั้งสองฝ่ายมีความขัดแย้งหรือไม่ แต่กลายเป็นว่า สงครามเต็มรูปแบบจะปะทุขึ้นหรือเปล่า และเพื่อหาคำตอบเราต้องมองไปยัง 3 ปัจจัยที่อาจจุดชนวนภูมิภาคให้ลุกเป็นไฟ และ 3 ปัจจัยที่ยังช่วยดึงมันไว้ริมขอบเหวจำนวนพลเรือนผู้เสียชีวิตกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในเลบานอน ทุกครอบครัวที่สูญเสียคนรักคือ หยดน้ำสุดท้ายที่ทำให้ความโกรธล้นออกจากถ้วย แรงกดดันให้ลุกขึ้นตอบโต้ จากสังคมภายใน และจากกลุ่มตัวแทนรอบนอกทำให้ฮิสบอลเลาะห์และอิหร่านยากจะอยู่นิ่ง นี่คือมวลระเบิดก้อนแรก ปัจจัยที่ 2 อันตรายยิ่งกว่า ความเสี่ยงของการลอบสังหารบุคคลระดับสูง ประวัติศาสตร์ตะวันออกกลางพิสูจน์มาแล้วหลายครั้งว่า การลอบสังหารเพียงครั้งเดียว สามารถจุดระเบิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ไม่มีใครหยุดได้ หน่วยข่าวกองกำลังจับตาการเคลื่อนไหวผิดปกติของหน่วยรบพิเศษในหลายพื้นที่ นี่คือสัญญาณที่ไม่อาจมองข้าม ปัจจัยที่ 3 คือภัยคุกคามใหญ่ที่สุด ความเป็นไปได้ที่การโจมตีทางอากาศพลาดเป้าไปโดนผลประโยชน์หรือตำแหน่งของประเทศที่ 3 เช่น สหรัฐฝรั่งเศส หรือกองกำลังรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ เพียงขีปนาวุธลูกเดียวบินผิดเส้นทาง แผนที่การเมืองทั้งภูมิภาคอาจเปลี่ยนไปภายในคืนเดียว แต่ในเงามืดของความเสี่ยงเหล่านี้ยังมี 3 แรงถ่วงที่ช่วยฉุดสงครามไม่ให้ระเบิดในทันที ประการแรก ต้นทุนของสงครามนั้นสูงเกินไป ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่หมายถึงการล่มสลายของระบบการเมือง เศรษฐกิจ และชื่อเสียงในเวทีโลก อิหร่าน อิสราเอล และแม้แต่เลบานอนเองก็เข้าใจดี ประการที่ 2 สงครามตัวแทนยังให้ผลตอบแทนมากกว่าสำหรับอิหร่าน ในเมื่อฮิสบอลเลาะห์สามารถรบแทนได้ทำไมเตหะรานต้องเสี่ยงโดดลงสู่สนามรบโดยตรง ประการที่ 3 ชาติมหาอำนาจไม่ต้องการเห็นตะวันออกกลางล่มสลาย สหรัฐ ยุโรป และแม้แต่จีนต่างมีเงาของตัวเองอยู่บนกระดานนี้ จากการประเมินของนักยุทธศาสตร์ ความเป็นไปได้ของสงครามใหญ่ในช่วง 3-6 เดือนข้างหน้า ถูกกะไว้ราว 15-20% ฟังดูเหมือนตัวเลขไม่สูงนัก แต่ในโลกของภูมิรัฐศาสตร์ แค่ตัวเลขระดับนี้ก็เพียงพอจะทำให้ทั้งโลกนอนไม่หลับ ถึงตอนนี้ ตะวันออกกลางเหมือนห้องที่เต็มไปด้วยแก๊สไวไฟ คำถามจึงไม่ใช่จะมีไฟหรือไม่ แต่คือเปลวไฟแรกจะลุกที่จุดไหน และนักวิเคราะห์ได้ระบุสัญญาณ 5 ข้อที่ถ้าปรากฏขึ้น อาจเป็นลางบอกเหตุของสงครามใหญ่ สัญญาณแรกรุนแรงและชวนสะพรึงที่สุด การลอบสังหารผู้นำระดับสูง เพียงผู้บัญชาการของฮิสบอลเลาะห์ นายพลของอิหร่าน หรือเจ้าหน้าที่ความมั่นคงระดับสูงของอิสราเอล คนใดคนหนึ่งถูกลอบสังหาร กระดานทั้งกระดานก็อาจถูกคว่ำ ประวัติศาสตร์ในภูมิภาคนี้ พิสูจน์แล้วว่าการลอบสังหารหนึ่งครั้ง บางครั้งมีผลมากกว่าการเจรจายาวนานนับ10 ปี สัญญาณที่ 2 การโจมตีทางอากาศที่ทะลุเส้นแดง เช่น โจมตีศูนย์บัญชาการหลักของฮิสบอลเลาะห์เป้าหมายด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน หรือพื้นที่อ่อนไหวสูงใกล้เมืองหลวง ถ้าเกิดขึ้นย่อมไม่มีฝ่ายใดถอยได้โดยไม่เสียหน้า สัญญาณที่ 3 การโจมตีที่มุ่งเป้า หรือบังเอิญโดนกองกำลังของสหรัฐหรือสหประชาชาติ เพียงจรวดลูกเดียว ตกใส่ฐานทัพสหรัฐหรือค่ายทหารของยูอัน ความขัดแย้งจะไม่ใช่เรื่องภายในภูมิภาคอีกต่อไป แต่กลายเป็นวิกฤตระหว่างประเทศ สัญญาณที่ 4 การออกคำขาดอย่างเป็นทางการระหว่างคู่ขัดแย้ง เมื่อคำขู่ถูกเขียนลงเป็นลายลักษณ์อักษร พร้อมกำหนดเส้นตายชัดเจน นั่นหมายถึงประตูสำหรับเจรจาแทบจะปิดลงแล้ว และสุดท้าย สัญญาณที่ 5 เลบานอนประกาศภาวะฉุกเฉินเต็มรูปแบบ ระดมกำลังทหาร ปิดพรมแดน และอพยพประชาชนออกจากตอนใต้ของประเทศ หากถึงจุดนั้นแสดงว่ารัฐบาลเบรุตเองก็เชื่อว่าสงครามเลี่ยงไม่ได้ แล้วผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งเคยทิ้งประโยคเย็นเหยียบไว้ว่า ถ้า5ใน2สัญญาณนี้เกิดขึ้นพร้อมกัน สงครามแทบจะเป็นเรื่องแน่นอน แล้วถ้าสงครามปะทุขึ้นจริง ใครจะคือผู้แพ้มากที่สุด และใครจะเป็นผู้ได้ประโยชน์ในเงามืด หากไฟสงครามลุกลามทั้งภูมิภาค สิ่งแรกที่จะพังทลายคือเลบานอน ประเทศที่ทรุดโทรมอยู่แล้วจากวิกฤตเศรษฐกิจ ไฟฟ้าดับบ่อย ขาดแคลนน้ำมัน และแตกแยกทางการเมืองอย่างหนัก เพียงไม่กี่สัปดาห์ของการสู้รบ ระบบของเลบานอนอาจถึงจุดล้มเหลว ประเทศนี้อาจกลายเป็นสนามรบโดยไม่ใช่เพราะพวกเขาเลือกเอง อิสราเอล แม้มีกองทัพทันสมัยที่สุดในตะวันออกกลาง ก็ต้องเผชิญความท้าทายที่ไม่เคยเจอมาก่อน จรวดหลายหมื่นลูกจากฮิสบอลเลาะห์สามารถถาโถมใส่ภายในระยะสั้น จนระบบไอรอนโดมรับภาระเกินขีดจำกัด ผู้เชี่ยวชาญบางคนเตือนว่าแค่ 1% ของจรวดทั้งหมดที่หลุดลอด ก็สามารถสร้างความเสียหายระดับร้ายแรงได้แล้ว นี่คือ ยอดคลื่นลูกที่ 2 อิสราเอลแข็งแกร่งแต่ไม่ได้อยู่ยงคงกระพันอิหร่าน แม้ไม่ลงสนามรบโดยตรงก็จะโดนกระแทกทางเศรษฐกิจและการเมืองอย่างหนัก มาตรการคว่ำบาตรจะเข้มงวดขึ้น พันธมิตรระหว่างประเทศจะถอยห่างออกไป และความไม่พอใจในสังคมอาจปะทุขึ้นอีก อิหร่านสามารถจุดชนวนสมรภูมิได้โดยไม่ต้องยิงเอง แต่ก็เสี่ยงจะตกเป็นเหยื่อของเกมที่ตัวเองเริ่มเช่นกัน ส่วนโลกภายนอกละ ราคาน้ำมันอาจพุ่งทะยานในเวลาไม่กี่วัน เส้นทางเดินเรือสำคัญถูกคุกคาม ตลาดการเงินทั่วโลกผันผวน คลื่นผู้อพยพใหม่อาจไหลบ่าเข้าสู่ยุโรป ตะวันออกกลางจะกลับมาเป็นศูนย์กลางความไม่แน่นอนของโลก อีกครั้งสงครามในจุดเล็กๆ บนแผนที่จะสะเทือนไปถึงครัวเรือนในอีกซีกโลกหนึ่ง และเมื่อมองภาพรวมทั้งหมดแล้ว ข้อสรุปเดียวที่เหลืออยู่คือ ไม่มีใครชนะมีเพียงระดับความเสียหายที่ต่างกันเท่านั้น ดังนั้นอะไรกันแน่ที่ยังเหนี่ยวรั้งไม่ให้ตะวันออกกลางระเบิด อะไรที่ยังยื้อสันติภาพไว้ได้อีกเล็กน้อย นั่นคือคำถามที่โลกทั้งใบจะยังต้องจับตารายชั่วโมงรายวัน และในทุกถ้อยแถลงเล็กที่สุดจากอิสราเอล อิหร่าน และเลบานอน ตะวันออกกลางไม่เคยเป็นภูมิภาคที่มั่นคง แต่ในเวลานี้บรรยากาศกลับเปราะบางยิ่งกว่าทุกช่วงที่ผ่านมา เพียงคำพูดหนึ่งจากเลบานอนก็เพียงพอจะสั่นคลอนกระดานอำนาจ ดึงอิหร่าน อิสราเอล และฮิสบอลเลาะห์เข้าสู่วงโคจรของความขัดแย้งที่ไม่มีใครต้องการ บัดไม่มีใครกล้าถอย แค่ก้าวพลาดหนึ่งครั้ง แค่สัญญาณที่ถูกตีความผิด แค่จรวดลูกเดียวบินผิดเป้า ทั้งภูมิภาคอาจลุกเป็นไฟภายในคืนเดียว คำถามคือ ใครจะยอมถอยก่อน ใครจะเป็นฝ่ายผลักเกมนี้ขึ้นไปสู่ระดับที่อันตรายกว่าเดิม และที่สำคัญที่สุด ตะวันออกกลางกำลังอยู่บนขอบของสงครามครั้งใหม่จริงหรือไม่ หรือทั้งหมดนี้เป็นเพียงฉากเปิดของความปั่นป่วนที่ใหญ่กว่านี้ในอนาคต ฝากความคิดเห็นของคุณไว้ในช่องคอมเมนต์ มุมมองของคุณสำคัญ และช่วยให้พวกเรามองภาพของหนึ่งในภูมิภาคที่ซับซ้อนที่สุดในโลกได้ชัดเจนขึ้น หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่อง เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ครั้งต่อไป แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป ที่ซึ่งเราจะไปไขรหัสอีกปริศนาหนึ่งของภูมิรัฐศาสตร์ ที่กำลังค่อยๆ เปลี่ยนรูประเบียบของโลกอยู่ในเงามืด